น้ำพริกตาแดง อร่อยมาก เขาขายถุงละ 20 บาท แต่จูนเขาให้เขาไป 40 บาทเลย สมัยก่อนจูนเคยซื้อกับเขา ซื้อบ่อยมากเวลาไปเที่ยว ก่อนจะเข้าบ้านต้องซื้อน้ำพริกเขา อร่อยทุกคนมาค่ะ ซัดน้ำพริกก่อนเลยจูนอ่ะ ไม่เผ็ด ร้อนสุดๆ ผิวแดงๆ เลยอ่ะ ส่วงส่วง กลับมาปุ๊บก็จัดถาดเลยทุกคน เดี๋ยวค่อยอาบน้ำนอน จูนตื่นตี 5 เมื่อเช้า เมื่อวานตื่นเกือบๆ 6 เกือบๆ 7 โมง ไม่รู้ตื่นมาทำไมไวขนาดนั้น จูนเดินดูว่าจะมีข้าวเปล่าไหม ไม่มีค่ะ